สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าระบบการเมืองของประเทศอินเดีย ท่านผู้ชมครับ หลักการพื้นฐาน หรือจะเรียกว่าปรัชญาก็ได้ ของรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารของประเทศอินเดีย ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมีดังนี้ คือรัฐบาลประชาธิปไตยต้องสามารถบรรลุเงื่อนไขสองประการดังนี้ คือหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายบริหารที่มีเสถียรภาพมั่นคง สอง จะต้องเป็นฝ่ายบริหารที่มีความรับผิดชอบและซื่อสัตย์สุจริต แต่น่าเสียดายที่ในระยะเวลาที่ผ่านมา อินเดียยังไม่สามารถประดิษฐ์คิดค้นระบบที่ทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายทั้งสองประการดังกล่าวข้างต้นได้ การประเมินความรับผิดชอบในระดับวันต่อวัน ซึ่งไม่ปรากฏในระบบของอเมริกัน รู้สึกว่าจะได้ผลดีกว่าการประเมินผลเป็นช่วงๆในประเทศอย่างประเทศอินเดีย และด้วยเหตุนั้น สภาร่างรัฐธรรมนูญจึงได้เสนอรูปแบบการปกครองที่ฝ่ายบริหาร ระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาเห็นว่าฝ่ายบริหารที่มีความรับผิดชอบและซื่อสัตย์สุจริตนั้นสำคัญกว่าฝ่ายบริหารที่มีเสถียรภาพมั่นคง รัฐธรรมนูญได้จัดระเบียบให้มีการกระจายอำนาจระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลของรัฐต่างๆและจำแนกอำนาจของรัฐสภาแห่งชาติกับสภานิติบัญญัติของแต่ละรัฐไว้เป็นสามบัญชี ได้แก่บัญชีแห่งชาติ บัญชีแห่งรัฐและบัญชีรวม เรื่องที่เกี่ยวกับการป้องกันประเทศนโยบายต่างประเทศการออกเงินตราขึ้นใช้เป็นอำนาจของรัฐบาลกลาง การจัดการดูแลความสงบเรียบร้อยและความสงบสุขของพื้นที่ เป็นอำนาจของรัฐบาลท้องถิ่น และการจัดเก็บภาษีบางประเภทเป็นตัวอย่างของกิจกรรมที่อยู่ในอำนาจของรัฐบาลแห่งรัฐ ซึ่งรัฐสภาแห่งชาติไม่มีอำนาจที่จะออกมาใช้บังคับ เว้นแต่ในกรณีพิเศษจริงๆการจัดการศึกษาการคมนาคมและกฎหมายอาญา เป็นเพียงไม่กี่ตัวอย่างที่อาจเป็นกิจการร่วมกันระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลแห่งรัฐ ซึ่งทั้งรัฐรัฐสภาระดับชาติและสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ มีอำนาจในการตรากฎหมายร่วมกันได้ กิจการที่เหลือนอกนั้นเป็นอำนาจของรัฐบาลกลาง ท่านผู้ชมครับสภาสูงของระบบรัฐสภาที่เรียกว่าราชสภาซึ่งประกอบด้วยผู้แทนของบรรดารัฐต่างๆเป็นตัวอย่างที่สะท้อนความเป็นสหพันธรัฐของระบบการเมืองของประเทศอินเดีย ประธานาธิบดีของอินเดียได้รับเลือกตั้งจากรัฐสภาระดับชาติและสภานิติบัญญัติแห่งรัฐต่างๆซึ่งไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ กิจการการบริหารประเทศของฝ่ายบริหารรวมทั้งบรรดากฎหมายที่ตราขึ้นโดยรัฐสภา จะต้องมีประธานาธิบดีเป็นผู้ลงนามประกาศใช้ อย่างไรก็ดีอำนาจของประธานาธิบดีเหล่านี้ ความจริงก็เป็นอำนาจแต่เพียงในนาม เพราะประธานาธิบดีจะต้องดำเนินการตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเท่านั้น นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะอยู่ในตำแหน่งและใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญตราบเท่าที่ยังมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรหรือโลกสภาซึ่งเป็นสภาล่างของระบบรัฐสภาอินเดีย โลกสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวนห้าร้อยสี่สิบห้าคนมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจำนวนห้าร้อยสี่สิบสามคน ประธานาธิบดีแต่งตั้งอีกสองคน ส่วนราชสภาซึ่งเป็นสภาสูงนั้น มีสมาชิกจำนวนสองร้อยสี่สิบห้าคน มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมสองร้อยสามสิบสามคน แต่งตั้งโดยประธานาธิบดีอีกสิบสองคน รัฐมนตรีทุกคนต้องรับผิดชอบต่อทั้งโลกสภาและราชสภา นอกจากนั้นรัฐมนตรีทุกคนยังต้องเป็นสมาชิกของสภาหนึ่งสภาใดอีกด้วย ดังนั้นจึงเท่ากับว่า รัฐสภามีอำนาจควบคุมฝ่ายบริหารอย่างเต็มที่ โครงสร้างในลักษณะเดียวกันปรากฏในการปกครองระดับรัฐหรือแคว้นต่างๆด้วยเพราะสมาชิกสภานิติบัญญัติประจำรัฐต่างๆที่ได้รับเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนก็มีอำนาจครอบคลุมเหนือมุขมนตรีหรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Chief Minister และรัฐมนตรีของคณะรัฐมนตรีระดับรัฐเช่นกัน ฝ่ายตุลาการของประเทศอินเดียเป็นอิสระจากการควบคุมของทั้งฝ่ายบริหารหรือรัฐสภา ศาลหรือฝ่ายตุลาการเป็นผู้ตีความรัฐธรรมนูญและยังเป็นผู้วินิจฉัยความขัดแย้งระหว่างรัฐต่างๆหรือระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่น กฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาหรือสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ จะต้องส่งให้ศาลวินิจฉัยและอาจถูกวินิจฉัยให้ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ โดยฝ่ายตุลาการได้ ถ้าเห็นว่ากฎหมายนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ซึ่งทำให้ไม่สามารถนำไปใช้บังคับได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าระบบการเมืองของประเทศอินเดียก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ